ปล่อยปลาจากพันจากหมื่นตัว ปลาอย่างน้อ ป ลาอย่างมาไป
ปลานิลปลาอีสุกปลานั่น
โอ้ โอเคครับก็ จากคนที่เคย มาตกนะครับก็จะมีคนมาเอาปลา มาปล่อยนะครับที่อ่างเก็บน้ำ ห้วยน้ำก้อนะครับก็มี คนม้งนะครับน่าจะเป็นคน ม้งน่าจะเป็นม้งเข่งไป ภูทับเบิกนะครับ มีคนตกแล้วก็ต้องมีคนปล่อยนะครับปลา ที่อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำกล้อนะครับห้วยน้ำก้อ ที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับ ถ่ายได้ไหมเนี่ย ถ่ายได้ไหมครับ
ถ่ายได้ถ่ายได้
ถ่ายได้เนาะ ไม่สงวนสิทธิ์เนาะ
ไม่สงวนครับ บางคนอาจจะอายกล้องหน่อยแค่นั้น
<laughs> ปลาบึกก็มี
ฮะ
ปลาบึกก็มี
ปลาบึกก็มี
เนี่ยปลาบึกอะ
เนี่ยเอามารวมๆไว้แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอถ่ายรูป
ว้าว
เอาขอเข้าเข้ากล้องหน่อยหน่อยนึงเออนั่นแหละไป นายเขาจะได้ดีใจเลยล่ะเนี่ย อ้าวหนึ่งสองสาม
ไม่รอนะ รอเอ็มเออจะยกไม่ไอ้เจ้านะใหญ่ดอกเกี้ย
โอเคครับ
ตา
มีปลาบึกปลานิลปลายี่สบเนาะ
ค่ะ
จันนวลจันทร์สามสี่อย่างเนาะ เออนั่นแหละ แต่ปลานิลนี่โอ้โหสุดยอดแล้วปล่อยครั้งเดียวนี่สุดยอดเลยล่ะ
รอไม่นะตรงนี้อัน
รอบนี้มัน เหรอ อันนี้เขาปล่อยครั้งเดียวเลยนะ
อันนั้นนวลจันทร์มั้ง
ใช่ครับนวลจันทร์กับยี่สบรวมกันเลย
นวลจันทร์รวมกันเลย
เอาเลยปล่อยเลย
ไม่น่าเขายังไม่ปล่อย
อันนั้นน่าจะเป็นปลาใหญ่เลย
ปลาบึกใหญ่ไหม
อันนี้ปลาบึกเหรอ กี่ตัว
สามตัว
สามตัว
แล้วก็ข้างในอีกสามตัว
ถุงละสามตัว
อันนี้ใหญ่แล้วเหรอโอ้ใหญ่แล้ว
ปลาบึก โอ้นี่นี่ถือว่าเบบีเนี่ย
อย่างนี้ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบนะตัวนึง อืมไปโอเค อืมอืม
โอ้โห ตัวน้อยอ่ะ
มานี่ถอดรองเท้าด้วย
ตีสิ
ก็ร้อยจริงนะ
น่าน่า เลยเข้าอ่ะ ถอดรองเท้ามาเลย
จับทำไม
เลยจะเข้าอ่ะไอ้พ่อผัวก็เลยจะเข้าดูดิมั้ย ก็ต้องดูหมันหัว
โอ้
ไปแล้ว
โอ้โห
ไม่ไปเดี๋ยวติดติดขาหมดนะ
กระโดดน้ำ ไม่รู้ปลาพวกนั้นมันมาได้ยังไงไอ้ปลาเรียกเรียกปลากระสูบหรือปลาอะไรนี่แหละคือปลาปากนี่แหละมันกินกินปลาน้อยอยู่หน้าดินนะ
ปลาทับทิม เมื่อกี้เห็นปลาด้วย
ผัก
เยอะเยอะเหมือนกันน่ะ
ผักซุป
ปล่อยนี้ โอ้โหมันมาได้ยังไงเยอะเหมือนกันนะนะกินอยู่นั่นถ้าปลาพวกนี้ปล่อยใหม่ๆจะตายหมดเลยเนี่ย เล่นหมดอ่ะแต่มันอยู่โอ้โห เทเบาๆลูก
โอ้ยตัวตัว
ตัวจุดจ้า
ตายตัวนึง
ตาย
ตายเลยเหรอ
ปลาอะไร
ตายหนึ่งตัว
ปลาบึก
ปลาบึกตายตัวนึง
โอ้ยปลาพื้นดี
อากาศ
ดำบีเลย
อากาศมันไม่นั่นใช่ไหม
เออเพิ่งมาเนี่ย
อากาศไม่พอ
ใช่อ่ะจับไหม
ก็เกีย
ไป
มันอาจมันอาจจะน็อกน้ำมาตั้งแต่ที่นู่นแล้ว
อืม
นี่นี่ไม่ไปเลยนี่นี่
พี่นามันตายแล้วออกมา
มันไปแล้ว
อืมหมดแต่เนี่ยก็
อยากได้ปลาตัวใหญ่บ้างอ่ะ
เออน่าจะเลยน่าจอเราตั้งเลยจอเลย
แม่อยากได้ปลาตัวใหญ่บ้าง
ไปไปเลยใส่ป้านาป้านาจอไปเลย
โม น่ะต่อเตะ
ปลาตัวนี้ตัวว่า ปลาหมึกเหรอ
จอสมมติก็นับ
นั่นรีบแกะรีบแกะถุงแล้วนะ
ไป ใส่ที่อยู่ที่เกิดมา
เอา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 ไปลงลึกๆใสๆหน่อยนี่น้ำมันขุ่นนะกลัวมันไปอะไรไปไม่เป็นอ่ะ
มาลงไปไปแล้ว เอาความ กินมันกินมันใส่ต่ำ
ตามมันหนัก
กลัวน้ำไหม
เออเนาะ
กลัวดิ
น้องนี่ก็ไม่
เฮ้ยปลา สาหร่าย
ตาสีแดงหมดแล้วนะ
จะปลาน่ะ
ไม่ต้องไปจ้ามา จัดกลมหมดแล้วจ้านะ
เออนั่นแหละตรงน้ำใสๆหน่อยอ่ะ
แม่เอออาหาร
ปั่นตัวให้มันรอด
ไหนกันนะ
ใส่ถังปั่นตัวให้มันรอดสักพัน
หนูอยากพาลุงเขาไปดูอ่ะ
โอ้รอดรอดรอดเพราะว่าน้ำน้ำนี่มันยังนั่นอยู่น้ำยังเยอะอยู่
หนูอยากพาลุงเขาไปดูด้วยอ่ะ
อืม
ไม่หลงไม่หลง ไม่เกี่ยว ขยะมาก
คุณยายหนูอยาก
ตายไป
คุณยายหนูอยากพาลุงเขาไปดูด้วย
ตัวนี้นะไป
โอ
ให้อาหารปลาต่อ
หนูอยากค่อยๆเดินอ่ะ
<laughs>
เขาฉลาดเขา
ปลานินนี่เขานั่นแล้วเหรอทุน นั่นมาแล้วเหรอ
บอกว่าเป็นปลาไอ้ปลาใหญ่ปลาช็อตมา
ว่าไปไปป้อนอาหารปลากันไป
มัน
ไปเร็วๆถอดรองเท้า
มันมันต้องมีเนาะ มันต้องมี ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นทุกตัวหรอก
เนี่ย
ปลานินมันขยายพันธุ์เร็ว
ปล่อยทุกปี
ถ้าเบิกเนาะ จะได้ ลงลายให้นาย
น้องมาเยอะเกินก็เลย มาปล่อยทดแทนบ้าง
เอาเอา
ดีแล้วล่ะดีแล้ว
เอาไปเยอะแล้ว
เยอะจริง
<laughs> เอาไปเยอะ
จริงๆเนี่ยสระนี้นี่เลี้ยง
เอาทีสามสิบโลสี่สิบโลนะ
เลี้ยงพี่น้องข้างบนนี่เลี้ยงเป็นไอ้นี่เลยแหละ เป็นไปเข้าน้ำเลยพี่น้อง
เออบอกได้ได้เขาจะจีเสีย
กินแล้ว
เขาไม่ใส่กางเกงน่ะ ใหญ่อ่ะ มัว
ไปขอบคุณมากครับ
ครับ
ไอ้หัวหัวเขาจะเจ้าน่ะ
ไป
เขาจะเจ้าสาเออน่ะ เราเจ้า
โอเคครับนี่ก็จะเป็นพี่น้องม้งนะครับ ม้งภูทับเบิกนะครับที่มา ปล่อย ปลานะครับทดแทนที่ พี่น้องบ้าน ม้งเอ๋ม้งภูทับเบิกนะครับเขาเอาไป มาทำมาหากินที่นี่นะครับก็ เขาก็คงจะ เอามาไปเพื่อ ปล่อยไว้เพื่อ ประโยชน์ส่วนรวมนะครับในวันข้างหน้านะครับผม
ไปแล้วป๊าป๊าไปแล้ว